มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟัง รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รัก ดิฉันกมลทิพย์ประพันธ์พงศ์
และผมวิชัยโภชงคารร่วมดำเนินรายการ
เราขอต้อนรับคุณผู้ฟังที่รักเข้าสู่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศนะคะ
พบกันเป็นประจำที่สถานีและเวลานี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ
อาจจะมีบางครั้งที่เราเจอวันร้ายๆในเวลาที่ใจต้องหมดสิ้นหวัง เดินคนเดียวบนหนทางที่ดูช่างยาวไกล แล้วจะมีผู้ใดจะมาช่วยเรา พระเยซูยังรักเราอยู่จะคอยดูแล เราอ่อนแอพระองค์ให้ความเข้มแข็ง เป็นกำลังและเรี่ยวแรงให้เราเดินก้าวไป ขอให้เราได้วางใจในพระองค์ เมื่อใจปวดร้าวเจ็บกับความทุกข์ใจ กับความเลวร้ายหมดและจนหนทาง จะอธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่างฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ผู้เดียว พระเยซูยังรักเราอยู่จะคอยดูแล เราอ่อนแอพระองค์ให้ความเข้มแข็ง เป็นกำลังและเรี่ยวแงให้เราเดินก้าวไป ขอให้เราได้วางใจในพระองค์ เมื่อใจปวดร้าวเจ็บกับความทุกข์ใจ กับความเลวร้ายหมดและจนหนทาง จะอธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่างฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ ผู้เดียว จะอธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่างฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ ผู้เดียว ฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ ผู้เดียว
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ เราศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์ ขณะนี้ก็เป็นการศึกษาพระธรรมวิวรณ์ ซึ่งเป็นเล่มสุดท้ายคือเล่มที่หกสิบหก พระธรรมวิวรณ์เป็นเรื่องของการพยากรณ์โดยอัครสาวกยอห์น ซึ่งได้รับนิมิต และก็พยากรณ์ไว้ คุณผู้ฟังครับ สำหรับคริสตชนหรือท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่อง อวสานโลก หรือการสิ้นยุค และคำพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้บอกไว้ใน พันธสัญญาใหม่โดยเฉพาะพระธรรมวิวรณ์ สำหรับคริสตชนนั้นพลาดไม่ได้ในการศึกษา หลายคนบอกว่ามันยาก เพราะว่าเต็มไปด้วยสัญลักษณ์เต็มไปด้วยความหมายต้องตีความกันต่างๆนานา ซึ่งก็ถูก พระธรรมวิวรณ์นั้นต้องมีพื้นฐานจากการศึกษาพระคัมภีร์ตั้งแต่เล่มที่หนึ่งถึงเล่มที่หกสิบห้า และจะสามารถเข้าใจได้ต้องยอมรับว่ายากครับ อย่างไรก็ตามบทอธิบายที่ทาง รายการได้จัดเตรียมนั้นจะช่วยให้ท่านที่สงสัยและอยากจะรู้ความหมายต่างๆนั้น ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ทางทีมงานได้จัดทำบทอธิบายพระธรรมวิวรณ์ จัดทำด้วยความประณีตใช้เวลาในการจัดทำนานพอสมควร และยินดีที่จะส่งมอบแด่ท่าน จะเป็นคริสตชนหรือท่านที่สนใจ เราส่งให้ฟรี เขียนจดหมายแจ้งความประสงค์ มาที่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปนยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตอนที่แล้วได้ศึกษาพระธรรมวิวรณ์บทที่หนึ่งถึงข้อสอง วันนี้เราจะมาดูกันต่อครับ ข้อสาม ความสุขของการศึกษาพระคัมภีร์ ข้อสามบอกว่า ขอความสุขจงมีแก่บรรดาผู้อ่านและผู้ฟังคำพยากรณ์เหล่านี้และถือรักษาข้อความที่เขียนไว้ในคำพยากรณ์นี้ เพราะว่าเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว ข้อนี้บอกถึงความสุขของการศึกษาพระคัมภีร์ นี่ก็เป็นเจ็ดความสุขแรกที่อยู่ในหนังสือวิวรณ์ ข้อสามบอกว่าขอความสุขจงมีแก่บรรดาผู้อ่าน ซึ่งหมายถึงผู้อ่านหรือว่าผู้สอนในคริสตจักร ทั้งผู้อ่านและผู้สอนหนังสือเล่มนี้จะได้รับความสุข และทั้งผู้อ่านและผู้ที่ทำตามสิ่งที่เขียนในหนังสือเล่มนี้ พระพรสามส่วนคือมาจากการอ่าน การฟัง และการทำตาม ผมเชื่อว่าคนที่ได้ศึกษาพระธรรมวิวรณ์จะได้รับพระพรวิเศษ ผมเชื่อว่านั่นคือเรื่องที่ท่านยอห์นบอก วลีต่อมา เพราะเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว ไม่ได้หมายความว่าเรื่องที่บอกไว้ตอนท้ายของหนังสือเล่มนี้กำลังเกิดขึ้นในสมัยนี้แต่มันหมายความว่าการเริ่มต้นของคริสตจักรในวันเพนเทคอสต์ได้เริ่มต้นการเคลื่อนไหวนี้ของพันธกิจของพระคริสต์ในสวรรค์ เราจะได้เห็นนิมิตในบทนี้ นิมิตของพระคริสต์ผู้ได้รับสง่าราศีและเราจะเห็นว่าพันธกิจของพระองค์คืออะไร และนั่นจะผลักดันเราไปในอนาคต คำทักทายจากยอห์นผู้เขียนและจากพระคริสต์ในสวรรค์ข้อสี่บอกว่า ยอห์นขอเรียนคริสตจักรทั้งเจ็ดที่อยู่ในแคว้นเอเชียให้ทราบดังนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับพระคุณและสันติสุข จากพระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ในปัจจุบันและผู้ทรงดำรงอยู่ในอดีตและผู้จะเสด็จมาในอนาคต และจากวิญญาณทั้งเจ็ดที่เฝ้าอยู่หน้าพระที่นั่งของพระองค์ ข้อสี่นี้เป็นการทักทายที่ยอดเยี่ยมมากครับ ยอห์น ขอเรียนคริสตจักรทั้งเจ็ดที่อยู่ในแคว้นเอเชีย เอเชียประกอบด้วยส่วนใหญ่ของ ที่พวกเราเรียกว่าเอเชียน้อยหรือประเทศตุรกีในปัจจุบัน สังเกตว่ายอห์นไม่ได้ใส่ตำแหน่ง กับชื่อของท่าน ผมเข้าใจว่ายอห์นเป็นที่รู้จักอย่างดีในคริสตจักรทั้งเจ็ดนี้ เรารู้ว่าท่านได้เป็นศิษยาภิบาลในคริสตจักรเมืองเอเฟซัสและแน่นอนครับท่านได้ดูแลทุกคริสตจักรในแถบนั้น ก่อนที่เราจะศึกษาต่อไปก็อยากจะให้สนใจตัวเลขเจ็ดในข้อนี้ คุณผู้ฟังครับมีการบอกถึงคริสตจักรทั้งเจ็ดและวิญญาณทั้งเจ็ด ตัวเลขเจ็ดมีความหมายทางความเชื่อในพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งชัดเจนสำหรับคนในสมัยของยอห์น แต่ว่าไม่รู้จักกันเลยในสมัยนี้ ในวงการภายในในสังคมก็ตื่นตัวมากกับตัวเลข เช่นเดียวกับคนที่เชื่อในโชคชะตา แต่เราก็ไม่คุ้นเคยกับการให้ความหมายพิเศษใดๆกับตัวเลข อย่างไรก็ตามครับพระวจนะของพระเจ้าเลขเจ็ดมีความเด่น ไม่ได้หมายถึงความสมบูรณ์แต่มันหมายถึงความครบถ้วน บางครั้งความครบถ้วนเนี่ยเป็นความสมบูรณ์แต่ไม่ใช่เสมอไป เลขเจ็ด บอกถึงเรื่องที่ครบถ้วนสิ่งที่ครบถ้วน และเป็นสิ่งที่เรียกว่าตัวแทน ในความหมายเจาะจงเจ็ดเกี่ยวข้องกับพันธสัญญาและการปฏิบัติกับอิสราเอลของพระเจ้า ตัวอย่างครับวันสะบาโตการเข้าสุนัตและการนมัสการต่างเกี่ยวข้องกับวันที่เจ็ด เมื่อพิจารณาพระคัมภีร์ เราจะพบว่า เมืองเยริโคชาวยิวตอนนั้นจะรบเอาเมืองนี้นะครับ เดินรอบเมืองเจ็ดครั้งหรือว่าเจ็ดเที่ยว นาฮามานได้รับคำสั่งให้จุ่มในแม่น้ำจอร์แดนเจ็ดครั้ง มีเจ็ดปีของความอุดมสมบูรณ์และเจ็ดปีของการกันดารอาหารในช่วงเวลาของโยเซฟที่อียิปต์ กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลน เสียสติหรือเป็นบ้าอยู่เจ็ดปี มีความสุขเจ็ดอย่างในพันธสัญญาใหม่ มีคำของเจ็ดอย่างในคำอธิษฐานของพระคริสต์ อุปมาเจ็ดเรื่องในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบสาม ขนมปังเจ็ดก้อนเลี้ยงคนจำนวนมาก พระเยซูตรัสเจ็ดครั้งจากไม้กางเขน และในหนังสือวิวรณ์ ด้วยเหตุนี้ครับ ไม่อาจมองข้ามตัวเลขเจ็ด หรือถือว่ามันเป็นความบังเอิญ ไม่ใช่อย่างนั้น เจ็ดเป็นตัวเลขสำคัญในหนังสือเล่มนี้ ข้อสี่ท่านยอห์นเขียนถึงคริสตจักรทั้งเจ็ด มีคำถามว่าแล้วมีคริสตจักรอื่นในเอเชียหรือไม่ เราทราบว่ามีคริสตจักรในเมืองโคโลสีเมืองไมเลตุสเมืองไฮราโพลิสเมืองโตรอัสและที่อื่นอีกมาก ก็มีหลายเมือง ทีนี้เอเชียหมายถึงแคว้น ที่รวมเอา ลีเดียไมเชียคาเลียและบางส่วนของฟิเจีย มันไม่ใช่ทวีปเอเชียหรือว่ารวมเอาเอเชียน้อยไว้ทั้งหมด คำว่าเอเชียน้อยเนี่ยเป็นคำที่ไม่ได้ใช้จนกระทั่งศตวรรษที่สี่ครับ แต่เอเชียนี่รวมเอาส่วนใหญ่ของเอเชียน้อยในโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองตามชายฝั่ง วลีต่อมาในข้อสี่นี้ จงได้รับพระคุณและสันติสุข คำว่าพระคุณคือคาริสเป็นการทักทายแบบกรีก และสันติสุขคือชาโลมเป็นการทักทายแบบเฮบรู สันติสุขไหลมาจากพระคุณและพระคุณเป็นที่มาของพระพรของเราทุกอย่างในตอนนี้ หนังสือวิวรณ์เปิดเผยพระคุณของพระเจ้าและสันติสุขด้วย เราไม่จำเป็นต้องกลัวเมื่อศึกษาเล่มนี้ สามารถศึกษาและมีสันติสุขในพระองค์ มาจากพระองค์และจากวิญญาณทั้งเจ็ดวลีต่อมา ซึ่งนำตรีเอกานุภาพมาต่อหน้าเรา วิญญาณทั้งเจ็ดหมายถึงพระวิญญาณและคงจะหมายถึงคันประทีปทั้งเจ็ดอย่างที่จะเห็นในตอนหลัง วลีต่อมาในข้อสี่ครับ องค์ผู้ทรงดำรงอยู่ในปัจจุบันและผู้ทรงดำรงอยู่ในอดีตและผู้จะเสด็จมาในอนาคต เน้นถึงความนิรันดรและการไม่เปลี่ยนแปลงของพระเจ้า สังเกตการบอกถึงแต่ละบุคคลในตรีเอกานุภาพ พระเยซูคริสต์ในข้อต่อไปหมายถึงพระเจ้าพระบุตร วิญญาณทั้งเจ็ดหมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์และองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ในปัจจุบันและผู้ทรงดำรงอยู่ในอดีต และผู้จะเสด็จมาในอนาคตหมายถึงพระเจ้าพระบิดา ข้อห้าข้อหกบอกว่า และจากพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพยานที่ซื่อสัตย์และทรงเป็นผู้แรกที่ได้ฟื้นจากความตายและผู้ทรงครอบครองกษัตริย์ทั้งปวงในโลก แด่พระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลายได้ได้ทรงปลดเปลื้องบาปของเราด้วยพระโลหิตของพระองค์ และทรงตั้งเราไว้ให้เป็นอาณาจักรและเป็นปุโรหิตของพระเจ้าพระบิดาของพระองค์ พระเกียรติและไอสวรรค์จงมีแด่พระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมน ข้อห้าข้อหก เรามีชื่อที่ให้แก่พระคริสต์ และเรื่องที่น่าสนใจคือว่ามีชื่อเจ็ดชื่อครับ คือหนึ่ง พยานที่ซื่อสัตย์ พระคริสต์เป็นพยานที่น่าเชื่อถือในเล่มนี้ ข้อที่จริงเกี่ยวกับพระองค์ พระองค์เป็นพยานถึงพระองค์ ยากที่คนทั่วไปจะเชื่อครับแต่คริสตชนเชื่อในองค์พระคริสต์ ข้อสองผู้แรกที่ได้ฟื้นจากความตาย พระคริสต์เป็นผู้แรกที่ได้ฟื้นจากความตายหลังจากการตรึงกางเขน สิ้นพระชนม์สามวันแล้วก็ไม่ตายอีกอันนี้เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่ครับความตายเป็นครรภ์สำหรับพระองค์และพระองค์เสด็จออกมาจากความตายเข้าสู่ชีวิต อุโมงค์ฝังศพเป็นครรภ์สำหรับพระองค์พระองค์เป็นผู้เดียวที่กลับมาจากการตายในร่างกายที่มีสง่าราศี ยังไม่มีใครที่ได้กลับมาทางนั้น แต่คนของพระองค์จะติดตามพระองค์ในการฟื้นจากความตายและรับ ขึ้นไปนะครับจะพระองค์จะรับคริสตจักรขึ้นไป ต้องดูในหนึ่งเทสโลนิกา บทที่สี่ข้อสิบสี่ แล้วก็จะมาถึงการเปิดเผยถึงพระองค์ที่จะเสด็จมาในโลกอีกครั้งหนึ่ง ข้อสาม หรือว่า ชื่อที่สาม ผู้ทรงครอบครองกษัตริย์ทั้งปวงในโลก อันนี้บอกถึงตำแหน่งในที่สุดของพระองค์ในยุคพันปี ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองข้อเก้าถึงข้อสิบเอ็ดบอกว่าเหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงได้ทรงยกพระองค์ขึ้นอย่างสูงและได้ประทานพระนามเหนือนามทั้งปวงให้แก่พระองค์ เพื่อเพราะพระนามนั้นทุกเขาในสวรรค์ที่แผ่นดินโลกใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกลงกราบพระเยซูและเพื่อทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าอันเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระบิดาเจ้า ชื่อที่สี่ครับแด่พระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย อันนี้เป็นปัจจุบันการและเน้นถึงท่าทีที่มั่นคงคงที่ของพระองค์ต่อคนของพระองค์ พระธรรมวิวรณ์ไม่ควรจะให้เรากลัวเกินไป เพราะว่าเล่มนี้ครับมาจาก พระคริสต์ผู้ทรงรักเรา พระองค์ไม่ได้รักเฉพาะเมื่อได้สิ้นพระชนม์บนกางเขน แม้พระองค์ได้รักเราในตอนนั้นเมื่อ สองพัน ปีครับวันนี้ก็รักด้วยในนาทีวินาทีนี้รักเราอยู่ ชื่อที่ห้าทรงปลดเปลื้องบาปของเราด้วยพระโลหิตของพระองค์ เลือดหรือ พระโลหิตของพระคริสต์สำคัญ ไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์นะครับ ในพันธสัญญาเดิมพระเจ้าสอนประชากรของพระองค์ว่าเพราะว่าชีวิตของเนื้อหนังอยู่ในเลือด จากพระธรรมเลวีนิติบทที่สิบเจ็ดข้อสิบเอ็ด ในข้อนี้พระเจ้าตรัสต่อไปว่าเราได้ให้เลือดแก่เจ้าเพื่อใช้บนแท่นเพื่อจะทำการลบมลทินบาปแห่งวิญญาณจิตของเจ้า เมื่อพระคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนกับหลั่งโลหิต ทุกหยดที่ออกมานั้น เพื่อมนุษย์ทุกคน หลั่งเลือดเพื่อให้ชีวิต สิ้นพระชนม์เพื่อให้คนฟื้นขึ้นนะครับมีชีวิต สำหรับคริสตชนนั้นนะครับการหลั่งโลหิตของพระคริสต์ตายแทนบาปนั้นสำคัญมาก ชื่อที่หกครับทรงตั้งเราไว้เป็นอาณาจักรและเป็นปุโรหิตของพระเจ้าพระบิดาของพระองค์ ผู้เชื่อจะเป็นอาณาจักรของปุโรหิตและจะปกครองร่วมกับพระคริสต์ เมื่อพระองค์มาในฐานะกษัตริย์ในอนาคต และจะปราบความอธรรมให้หมดไป แต่ก่อนที่จะมาในฐานะกษัตริย์ในอนาคต พระองค์มาในท้องฟ้าในเวลาที่เราเรียกว่าการรับคริสตจักร ช่วงนั้นครับพระองค์จะมาในฐานะพระผู้ช่วยให้รอดของคริสตชน การมาในฐานะเจ้าบ่าวเพื่อรับเจ้าสาวคือคริสตจักรคริสตจักรนี้เปรียบเหมือนเจ้าสาวของพระคริสต์ ซึ่งทรงรักและประทานพระองค์ให้กับมาในฐานะคู่รัก ของวิญญาณจิตของผู้เชื่อ มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของผู้เชื่อ พระองค์ไม่ได้สร้างเราให้เป็นกษัตริย์และปุโรหิตแต่สร้างเราให้เป็นอาณาจักรของปุโรหิตและร่วมปกครองกับพระองค์ น่าสนใจที่เขียนว่าของพระเจ้าพระบิดาของพระองค์ ทำไมไม่บอกว่าพระบิดาของเรา เพราะว่าพระองค์เป็นพระบิดาของพระคริสต์ในลักษณะที่พระองค์ไม่ได้เป็นพระบิดาของเราคริสตชนนี้เป็นลูกของพระเจ้าโดยการเปลี่ยนแปลงใหม่นะบังเกิดใหม่กับโดยการยอมรับพระคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด แต่ฐานะนิรันดร์ของพระคริสต์ในตรีเอกานุภาพนั้นคือพระบุตร และชื่อสุดท้ายนะครับ พระเกียรติและไอสวรรค์จงมีแด่พระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมน ที่นี่เน้นที่นิรันดร พระองค์เป็นองค์เอเมน นั่นคือเป็นชื่อของพระองค์ พระคริสต์เป็นทั้งหัวเรื่องและจุดประสงค์ของหนังสือเล่มนี้ เป็นผู้ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดและเหตุการณ์ทั้งหมดก็มุ่งไปหาพระองค์ เป็นพระประสงค์ นิรันดร์สำหรับทุกสิ่งครับ สิ่งสารพัดไม่เพียงจะเกิดขึ้นโดยพระองค์เท่านั้น แต่สิ่งสารพัดถูกสร้างขึ้นเพื่อพระองค์รวมทั้งจักรวาลก็อยู่เพื่อพระองค์ ข้อเจ็ดบอกว่า ดูเถิดพระองค์จะเสด็จมาพร้อมกับหมู่เมฆและในตาทุกดวงและคนเหล่านั้นที่ได้แทงพระองค์จะเห็นพระองค์ และมนุษย์ทุกชาติทั่วโลกจะร่ำไห้เพราะพระองค์จะเป็นไปอย่างนั้นอาเมน ดูเถิดพระองค์จะเสด็จมาพร้อมกับหมู่เมฆอันนี้บอกถึงการมาเป็นการส่วนตัวในร่างกายของพระคริสต์ และในตาทุกดวงจะเห็นพระองค์นี่ก็เปิดเผยว่าพระองค์จะมา การมาของพระองค์จะเป็นการปรากฏทางกายภาพ มองเห็นได้ เท่าที่เรารู้กับเมื่อพระองค์รับคริสตจักรออกจากโลกนั้นพระองค์ไม่ได้ปรากฏแก่ผู้ใดครับ ด้วยนี้ก็ไม่เชื่อในการรับคริสตจักรไปอย่างลับๆอย่างที่บางคนมาบรรยายไว้แอบมารับขึ้นไปนะ แต่ในเวลาที่รับคริสตจักรนั้นพระองค์ไม่ได้มาในโลก นะครับผู้เชื่อถูกรับขึ้นไปพบกับพระองค์ในอากาศ ถ้าจะมายังโลกในเวลานั้นก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องถูกรับขึ้นไป อย่างอากาศดังนั้นข้อนี้ไม่ได้บอกถึงการรับคริสตจักรไปแต่เป็นการกลับมา อย่างโลกในฐานะผู้ปกครองที่ พระคัมภีร์เรียกว่าในฐานะของกษัตริย์ครับ วลีต่อมาใน ข้อเจ็ดในตาทุกดวงจะเห็นพระองค์ การเน้นในหนังสือวิวรณ์คือการเสด็จมาอย่างโลกนี้ของพระองค์เพื่อตั้ง ราชอาณาจักรของพระองค์ วลีต่อมามนุษย์ทุกชาติทั่วโลกจะร่ำไห้พระองค์ อันนี้น่าจะแปลว่ามนุษย์ทุกชาติทั่วโลกจะ ชกอกของเขาเองเพราะพระองค์ เป็นการตอบสนองของทุกคนที่ปฏิเสธพระคริสต์ วลีสุดท้ายในข้อเจ็ด จะเป็นไปอย่างนั้นอาเมนหมายความว่าใช่เลยองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ จะทำสิ่งนี้ ไม่เปลี่ยนพระทัยในเรื่องนี้ข้อต่อไปข้อแปดบอกว่า พระเจ้าผู้ทรงอยู่เดี๋ยวนี้ผู้ได้ทรงเป็นอยู่ในกาลก่อนผู้จะเสด็จมานั้นและผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดได้ตรัสว่าเราเป็นอัลฟาและโอเมกา เราเป็นอัลฟาและโอเมกานี่เป็นประโยคที่เหลือเชื่อในภาษากรีก คำว่าอัลฟาและโอเมกาเป็นพยัญชนะตัวแรก และตัวสุดท้ายในภาษากรีก เขาสร้างคำจากพยัญชนะและพระคริสต์เป็นพระวาทะของพระเจ้าคือการเปิดเผยอย่างบริบูรณ์ และการสื่อสารอย่างมีสติปัญญาของพระเจ้า พระองค์เป็นภาชนะเดียวที่สามารถใช้เพื่อไปถึงพระเจ้าได้ ภาษาเดียวที่พระเจ้าตรัสและเข้าใจคือภาษาที่พระคริสต์เป็นอัลฟาและโอเมกา และพยัญชนะที่อยู่ระหว่างนั้น ถ้าใครจะไปถึงพระเจ้าพระบิดาก็ต้องผ่านพระบุตรคือพระคริสต์ การเน้นที่นี่กับ การเริ่มต้นและการสิ้นสุดในภาษากรีกไม่ได้หมาย บอกถึงโอเมกาอย่างละเอียดเท่ากับอัลฟา เพราะอะไรครับ เพราะว่าพระคริสต์เป็นการเริ่มต้น ในการเริ่มได้เสร็จไปแล้วสิ้นสุด ไปแล้วแต่การจบ สุดท้ายยังไม่เกิด ดังนั้นพระองค์ก็ไม่ได้บอกถึงโอเมก้าอย่างละเอียดในที่นี้ วันหนึ่งพระองค์จะทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จ นั่นเป็นรายละเอียดที่น่าสนใจในภาษากรีกครับ เหมือนภาษาไทย กอไก่กับฮอนกฮูกนะเป็นกอไก่เป็นฮอนกฮูก พยัญชนะภาษากรีกตัวแรกคืออัลฟาตัวสุดท้ายคือโอเมกาครับเบื้องต้นและเบื้องปลาย วลีต่อมาเบื้องต้นและเบื้องปลายนี่หมายถึง นิรันดรของพระคริสต์และการไม่เปลี่ยนแปลงของพระองค์ พระธรรมเฮบรูบทที่สิบสามข้อแปด บอกเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ว่า พระเยซูคริสต์ยังทรงเป็นเหมือนเดิมในเวลาวานนี้และเวลาวันนี้และต่อต่อไปเป็นนิจกาล ครับ เมื่อบอกว่าพระองค์ยังเหมือนเดิมไม่ได้หมายความว่าพระองค์ดำเนินอยู่ที่ แถวอะไรปาเลสไตน์หรืออิสราเอลในตอนนี้นะครับ แต่หมายความว่าเป็นเหมือนเดิมในลักษณะของพระองค์ไม่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไม่ได้เนื่องจากเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลาย พระองค์จึงรวมเอาเวลาทั้งหมดและนิรันดรเอาไว้ วลีต่อมาในข้อแปดพระเจ้าผู้ทรงอยู่เดี๋ยวนี้ เป็นปัจจุบันกาลเป็นพระคริสต์ที่ได้รับเกียรติแล้ววลีต่อมาผู้ได้ทรงเป็นอยู่ในกาลก่อนอันนี้เป็นอดีตกาลในการมาครั้งแรกนะเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วผู้จะเสด็จมานั้นเป็นอนาคตการมาถึงการมาครั้งที่สองในฐานะผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด วลีสุดท้ายได้ตรัสว่านะเป็นการยืนยันความเป็นพระเจ้าขององค์พระคริสต์เจ้าครับ คุณผู้ฟังครับเราศึกษาพระธรรมวิวรณ์ ส่งมอบบทอธิบาย พระคัมภีร์วิวรณ์ให้ท่านฟรี เขียนจดหมายถึงรายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปอนอยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
พระเจ้า พระเจ้ามีจริงเหรอ พระองค์อยู่ที่ไหน แล้วทำไมฉันชอบทำบาป
พบคำตอบได้ในบทเรียนพระคริสตธรรมทางไปรษณีย์ฟรี โทร ศูนย์ แปด หก ห้า สอง สอง เก้า หก แปด แปด ศูนย์ แปด หก ห้า สอง สอง เก้า หก แปด แปด เรียนจบ สาม ชุด รับไปเลย เสื้อเราทำได้